ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับผม หลังจากที่เราทำการวัดเนาะแล้วก็ตัดเหล็กแล้วตอนนี้เราได้อุปกรณ์พร้อมแล้ว
เหล็กมาเรียบร้อยแล้ว
ผมต้องขึ้นไปช่วยจับไหมพี่เอก
ใช่
ครับ
ผมไปช่วยเปลี่ยนเนาะ
ถุงมือเชื่อมหน่อยลูกพี่
เดี๋ยวเปลี่ยนพี่บ่าวกัน
มันเหล็กมันชื้นเดี๋ยวผมนอนยิ้ม ทุบ
เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยจับพี่เอกด้านบนนะ ไปทำงานด้วยนะ เดี๋ยวแล้วแหละแต่ว่าไม่
ถูกข้าวอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวผมเอง
ทุก
อันนี้เดี๋ยวผมช่วย
อุ้ยถุงมือก็เปียกเดี๋ยว
ผมจะขึ้นนะกล้องไม่ล้มเนาะ
ได้ เอาเลย
อ๋อ เหล็กพัดเหรอ
โอ้โหมัน นี่ FC
โยกเยกไหม
มันโยกเยกโยกเยกนะ
ได้ เราเคลียร์
เยกถึงปะ
ไม่ถึงรอพี่บ่าวกัน
ระวังมันตกใส่ตาพี่อีกนะ เปิดตู้เช่นเอาเลย ได้นะ
เอาเลย เฮ้ย บ่าวใส่ไปเลยครับ
โอ้โหเหล็กเปียกนะพี่
เดี๋ยวเราค้ำเหล็กเสาโชว์หน้าบ้านครับให้ตัวปลอดภัย
ค่อนข้างอันตรายนะ
สุดๆไอ้ทีนะ ไม่ให้มันทรุดลงมาครับผมคือเราก็แก้ให้ได้ทีนี้นะผมคือถ้า ยกไม่ไหวที่มันงานใหญ่เกินครับ
งานช้างเนาะ
แล้วก็ไม่ให้มันทรุดลงไปกว่านี้นะครับผม
เดี๋ยวแบบนี้เราใส่มันเนี่ยมาอย่างนี้
ใส่ได้ดีค้ำได้อยู่แล้วเราจะใส่ก็ได้ ก็ไม่ต้องใส่ได้นะเนี่ย มันอยู่แล้วมันเหล็กมัน จับไปเลย นี่นะครับผม เพราะตัวเขาจะทรุดลงมา
ผมจับเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ FC
การทรุดนะพี่น้องนะครับผม เอกกี้ก็โชว์ skill การเชื่อมที่
เหล็กกระดูก เหล็กมันล็อกดันขึ้นเลยครับ
เ
มันบั๊มเกินคุณขอลวดหน่อยคุณ
ดี๋ยวเชื่อม
ลวด ใส่มันให้
รถเสริมบ่ รถเล็กเสริมรถเนี่ยเดี๋ยว
ที่เราเอาขึ้นรวมมาจากข้างบน
นั่นแหละ นะครับ
ดันไปฝั่งไหนผมได้
เดี๋ยวตอนเราตีแล้วดันข้างในเนาะ
ครับเดี๋ยวดันขึ้น
ดันยกขึ้นหน่อยหนึ่งเราต่อตะปูไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อย
ดันข้างในแล้วค่อยตีตะปูล็อกไว้
ช่วยกันดันยก
การทรุดลงมาในสิ่งอันตรายนะครับผมคือมีจุดเดียวบ้านหลังนี้มีจุดเดียวนะที่มัน
น้อย
ผุอ่ะ
ถ่ายรูปไปหน่อย
ตัวอื่นก็สมบูรณ์หมดนะครับ FC นะ ไม่ต้องห่วงตัวอื่นคือสมบูรณ์หมด มีแค่ตรงเดียวนี่แหละ
เราจะให้ปลอดภัยที่สุด
ครับผมคือเราเห็นตรงนี้ที่มันไม่ปลอดภัยเราก็จะจัดการให้หมดนะครับผม
ตอนเรามองตรงนี้แล้วมันไม่ค่อยปลอดภัยนะพี่เพราะว่าเสามันขาดออกจากกันนะ
ใช่ ใช่
กลัวว่าอนาคตเนี่ยมันจะถ้าทางนู้นขาดด้วยคือจบเลยมันจะปลิวมาหมดเลย
ได้ นะ
ก็เลยต้องแก้ไขให้ก่อน
ที่ไหนทางมาทางมันแบบสุดยอดไปเลยนะครับผมทีมงานเรา
เพราะว่าจุดไหนถ้าไม่เห็นนี่คือไม่เป็นไรถ้าเห็นแล้วเราจะแก้ไขให้ทันทีนะ
ใช่ ใช่นะครับผม นี่เมื่อเรามาทางนี้เราก็จัดการให้เต็มไปเลย นี่ครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม บ่าวไทยก็จะพูดช้าๆแต่ก็ลืมแล้วพูดช้าเร็วไปแล้ว
พี่ก็กำลัง
นี่ตีก็
อุดนะรูที่มันไม่สนิทเนาะ
ค้ำนะฮะเชื่อมค้ำเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมันจะทรุดลงมาใส่หัวเด็กๆนะพี่
อันนี้คือกันมันซุดไม่ให้ซุดมากกว่านี้ อันนี้เป็นหนึ่งภารกิจที่เรามองตั้งแต่แรกเนาะ ที่เราอยากแก้ไขตั้งแต่แรกตั้งแต่เรามาแล้วนะครับผมอันนี้ก็มีโอกาสก็จัดการเลย
แต่มาแรก
เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะครับผม อย่างบ้านนี้มีเด็กผู้หญิงเนาะเด็กก็คุณตายายนะครับผม
เด็กสตรี
ใช่ถ้าให้ทำเองคงลำบากละ
น่าจะทำไม่ได้แล้วทำเอง
ใช่
มีโอกาสเนาะถ้านานๆเผื่อมันผุเนาะ
ใช่
เผื่อมอดกินอะไรกินประมาณอีก 4-5 ปีก็ไม่เหลือแล้วนี่
ใช่
4-5 ปีไม้พวกที่โดนฝนเนี่ยบัตรจะไม่เหลือ
เฉพาะจุดนี้แหละแต่จุดอื่นดีนะจุดดีหมดเลยผมดูแล้วดีหมดเลย
เลย
มีจุดเดียวนี่แหละ
บ้านนี้ถ้าเกิด
มันลามเพราะพี่บ่าวเนาะ
ฮะ
จนไปหมดเลยตอนนี้เนาะ
ไอ้เป็นไม้ที่มันไม่แข็งแรงด้วยตอนนั้นแค่นั้น
ไม้เนื้ออ่อนเนาะ
ใช่แล้วก็โดนน้ำด้วยไงน้ำประสาทไง ตัวอื่นนี่แบบเป๊ะหมดเลยอะดูแฟดูจันทันบนแข็งแรงนะผมไม่มีมอดไม่มี อะไรเจาะนะครับผม คือบ้านหลังนี้ต่อไปจะ ต่อเติมมีเงินก็ต่ออยู่ข้างบนได้อีก
รถเชื่อมเปล่า
นะครับผม
เราเชื่อมให้แข็งไปเลยนะครับ เดี๋ยวด้านบนก็จะตอกตะปูนะยึดเหล็กเข้ากับไม้ตรงบนเลยหรือเปล่า
ใช่ ก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับผม
อันนี้ต้องเชื่อมละเอียดหน่อยสิเพราะว่ามันเป็นจุดที่รับน้ำหนักนะต้องใช้ความแข็งแรงสูง
ใช่ เดี๋ยว
แข็งเลย เอาแข็งมาทาง
เดี๋ยวผมงัดขึ้นให้พี่
มีตะปูไหมตะปูไหมป่ะ
เรียบร้อย เดี๋ยวจอตะปูก่อน
เอาตะปูว่าไปกินดีกว่านะใหญ่เนาะ แต่ไม่มีตะปูสีเนาะ
ตะปูคอนกรีตเหรอ ได้ดิทะลุมันตะปู
แต่มีตะปูสีเจียวเลยอะ
จะแบกเลยเหรอ
ไหนเบรกช่วย เบรกช่วย
ต้องขึ้นไปข้างบนนะ
จอบก่อนแป๊บนึง
มีตะปูใหญ่ๆเปล่าวะนี่ตะปูจีนเนี่ย
จอบมันไม่ยึดเนาะ
ต่อ
ตะปูใหญ่บอก
ได้
เดี๋ยวหาดูในรังก่อนไม่รู้มีหรือเปล่า
แต่ถ้ามีเจียวเลย ตัวสีสองตัวนี้เจียวเลย
เดี๋ยวหาดูก่อน
ถ้าไม่มีก็เอา
เผื่อมันมี
จีนอยู่
แต่แล้วเนี่ย
หก
ท่านเราก็จะปิดงานเนาะตรงจุดนี้นะฮะ อีกสักไม่กี่นาที ตีไว้ก่อนเนาะ
ตี
เดี๋ยวตีจ่อไว้ก่อนให้มันทะลุเหล็กนะพี่เดี๋ยวเรายกแล้วก็ย้ำทีเดียว
เดี๋ยวค่อย
ได้ไหมมันไม่มีอ่ะ
ต้องไปก่อน
โอ้ย
ลืมว่าเหล็กตัวนี้หนาเนาะ
เหมือนจะไม่เข้า เหล็กหนาเลยนั่นน่ะ
แกแล้ว
เหล็กตัวนี้หนา
นะ
แล้วเจาะกันไหมเอาสว่านเจาะนำร่องก่อนไหม
เอาดูนี่ก่อนนะ
งานเข้าเจอเหล็กหนาแล้ว
โอ้
เสียงดังครับมีไหมดอก
นำร่องไหมพี่บ่าว
เอา
ดอก
ลูกเชือกนี่นะ
เชื่อบ่
มันน่าจะโอเคอยู่
ฮะ
หนาเกิน
จะดูใหญ่กัน
เอารถเคลื่อนที่นะพี่
ผมต้องหลบไหม เสียวมาก วันนี้ใส่รองเท้าแบบนี้นะ
โอเคได้แล้วนะ
เมื่อกี้เจาะไม่เข้าไอ้สิเหล็กหนา
ตอกไม่เข้า
พอแล้ว เจ้าเดี๋ยวก็บ้าจี้เนาะปิดเครื่องมาดิ
ไป
ระวังช็อตนั่นน่ะ
เหล็กหนาครับผมสุดยอดเลย
เรา เอาผมไปคิดเลยนะ
เราจะอยู่ฝั่งเดียวกันเราไม่ยก
เมื่อกี้น่าจะแข็งแรงน่าจะเข้าดีกว่า
ไม่ยกเนาะ
ยกยังไงดูตีก่อน
เอาน้องโทษ เสียงโทรศัพท์
เดี๋ยวดูนี่ก่อน
จะเป็นตะปูสามดี
ตามนั้นอย่าง
เหมือนเจอปัญหาในพีตอกไม่เข้าเลยพี่ ตอกไม่เข้าพี่น้อง
เอา เดี๋ยว
เอา1 2 3
เฮ้ย หน้าแดงเลย
เดี๋ยวเลย
โอ้น่าจะไปได้แล้วทีนี้
นะ
โทรศัพท์ใครเอ่ย
ของพี่นาย
โอเคครับ FC
เดี๋ยวผมลงก่อนเนาะ
โอเคครับผม
ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ยอดเลยนะครับผม
ปิ
รับรองว่า
ดเลย
อ่ะเรียบร้อย
10แล้ว
นี่ FC ครับเดี๋ยวให้พี่เอก ไล่แข็งเนาะ นี่เราก็จะแก้ไขประมาณนี้ ค้ำลงมาแบบนี้เลยนะฮะ กันไม่ให้มันยุบลงมาอีกแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ครับผม
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ